จิ้มผักเนี่ยโอ้คักเสียเด้ น้ำจิ้มซีฟู้ด โอ้ย่อยหยดๆพี่น้อง ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับมื้อนี้ดีกินชิม Channel สิพาพ่อแม่พี่น้องมากินหอยครับ โอ้โห บ่มีหยังหลายครับไอ้ยะ หอยครับพี่น้อง กินหอยมื้อนี้หอย เชอรี่ครับ ขอบคุณFC นะครับที่ส่งมาให้ ขอบคุณหลายๆ FC ทุกคนนะครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามดีกินชิม มื้อนี้ดีกินชิมก็ ฝาก นี่แหละมื้อนี้เอาหอยครับ กินหอย มันบ่แม่นหอยหยังหอยน้ำจืด มา บ่ต้องเว้าหลายใหญ่ห่างเนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ เอาแบบอายะเลยอายะ หอยอายะหอยมื้อนี้ ใส่กับ วัดกันกับบาซาบิ บาซาบิอีสาน บาซาบิอีสานนั่นก็คือหยังวะที ผักกาดแซ่พี่น้องผักกาดแซ่ต้นผักกาดแซ่แล้วก็ไอ้ผักกาดกระจ้อน ผักกาดกระจ้อนแล้วก็ไอ้ ถั่วผู้ถั่วผู้แล้วก็มี อันนี้เนาะพี่น้องเนาะมี ไอ้ถั่วฝักยาว เอาเว้ากันยายห่าง มาแซ่บๆน้ำกันกับดีกินชิมพี่น้องมื้อนี้ ไทยขอนแก่นเด้อไทยขอนแก่นมา ไทยบุรีรัมย์มา มาครับมาแซ่บๆน้ำกันมื้อนี้ เอาเผ็ดๆหน่อยพี่น้องราดโลดราดน้ำจิ้มราดแบบซีฟู้ดเลยราดลงไปแล้วก็ใส่พริกผงหน่อยพอเห็นมีโอ้ลบเด้อตา เข้าตาผู้ใดแสบตาเด้อครับ แสบอีหลี มาพี่น้องมาแซ่บๆน้ำกัน นี่พริกอีหลีพริกผงพริกป่นพริก ภาษาไทยเขาเอิ้นพริกป่นเนาะภาษาอีสานเขาเอิ้นพริกผง มา ภาษาอื่นผมก็บ่ฮู้ เอานะ บ่หลายใหญ่ห่างพี่น้อง มาแซ่บๆนำกันบักหอยมื้อนี้โอ้ลืม ดีลืมอย่างหนึ่งไม่จิ้มพี่น้องขออนุญาตเด้อ ขออนุญาตแป๊บนึง ครับผมมาแล้วครับพี่น้องลืมไม่จิ้มครับ บอกง่ายๆไม่จิ้มก็คือไม่ลูกชิ้นนะครับไม่เสียบหมูย่าง เอาง่ายๆไม่เสียบหมูย่างในห้องนี่แหละ เอามาจิ้มบักหอยเอ้า บอกไรใหญ่ห้าง มาคำคูคือคำด่าพี่น้อง โอ้ คำชมติชมยังก็ว่ากันไปเนาะ แต่อย่าด่าเด้อพี่น้องกดไลค์ ถึกใจกดไลค์ บ่ถึกใจก็ต้องกดไลค์คือเขา มา โอ้คักเด้พี่น้องมาโอ้ โอ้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  ผัดโอ้โอ้ อายะ กลบอกออกมาพี่น้อง อายะเลย มา แซ่บๆนำกันครับ มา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 เด้อพี่น้องเด้อ ขอฝากหน่อยเด้อ เดี๋ยวช่วงบ่ติดโควิดเดี๋ยวสิเดินสายเลย แซ่บเลยพี่น้อง มาครับมา บักทั่ว กินคำไหนแซ่บขั้นนั้น บักพริก เอาตัวนี้ตัวใหญ่พี่น้อง เนี่ย อายะเลยตัวนี้ <laughs> มาพี่น้องมา โอ้นี่สุดยอดเลยอันนี้ของแท้อันนี้ของแท้ ออกมาคือของแท้เลย เอาขี้ออก เบาขี้ออกกินมาได้พี่น้อง โอ้น้ำแตก <laughs> เอาว่ากันไป คักพี่น้องคัก บรรยากาศในบ้านครับ บรรยากาศบ้านๆในบ้านนี่ ในเฮียนนะครับ อยู่ร้านนะครับเปิดร้าน ขายของ ฝาก พี่น้องบ้านใกล้เล่นเคียงกับมาอุดหนุนเด้อ ผัก พวกผักขายผักขายไข่ขายย่ำขายปู จำปูย่ำมึกมีเบิดเหรอครับแซ่บ ว่าไงเบิ้งปากกับผล เบิ้งปากดีกินชิมเนี่ยครับแซ่บ ไอ้ยะ มา แซ่บๆนำกันครับ ฝากใน อ้อมอกอ้อมแขนในเด้อพี่น้องเด้อ อย่าว่าอย่าให้ ผิดประการใดก็ บอกได้นะครับเนาะ อาจจะเว้าหลายยายห่างหน่อยนึง <laughs> ขอโทษขออภัย นะครับเนาะ มาครับอู้คักเลยตัวนี้ เบิ่ง พี่น้อง โอ้ว่า <laughs> อายาบ่ตัวนี้ อายะ โอ้คักคักเบิ่งเบิ่ง <laughs> มาพี่น้องมา จิ้มผักเนี่ยโอ้คักเสียเด้ น้ำจิ้มซีฟู้ด โอ้ย่อยหยดหยดพี่น้อง คักคัก โดนๆได้กิน ประมาณ หอยเชอรี่อะดีกินชิมอ่ะ เพิ่งได้กินนะครับประมาณ10 กว่าปีได้แล้ว เนี่ยครั้งแรก จาก10 ปีขึ้นมา ตั้งแต่สมัยวัยรุ่นอยู่นะ อันนี้เขาจะเอามาฝากปีใหม่มาหันนะโอ้ขอบคุณด้วยครับ ขอบคุณ FC หลายๆ FC เมีย <laughs> FC เมียไม่ FC ของนี่พี่น้อง <laughs> เอา บอกไรใหญ่ห้างเนาะ มาแซ่บๆ โอ้คักมือคักอยู่ เป่งๆเลยพี่น้อง เอาตัวแบบอายะอายะ ตัวอายะเนี่ย ตัวอายะอายะ มาอายะน้ำกันพี่น้องตัวนี้โอ้คัก เบิ้ง เบิ้งเบิ้งเบิ้ง มีไข่นะพี่น้องแต่ไข่บ่กิน บ่ดีบ่กินไข่นะครับ หอยเชอรี่ ทั้งไข่ทั้งตามันแหละเอาออกรถ อยากกินเบิดมันสิแซ่บโอ้บ่แม่นพี่น้อง มันสิเมา ตาไข่มัน ผู้มักก็มัก ผู้บ่มักก็มี ผู้มักก็กินโลด ผู้บ่มักก็เอาออกพี่น้องมันสิเมามันบ่แม่นมันบ่คือ เอา มา มามาพี่น้องมา บ่เบิดดอก พี่น้อง เว้าหลายโพดมันบ่เบิดดอก เว้าบ่กินเนาะ <laughs> มาพี่น้องมา บักหอยอ่ะ สัวดีสิมาต้มนี่ ขังคืนอยู่3 มื้อนี่ ขี้ดินมันหลาย แต่ ไม่ได้ว่าหรอกพี่น้องคือว่าขอบคุณ FC ขอบคุณผู้เอามาฝากเนาะ อย่าว่าจังซั่นจังซี่เนาะพี่น้องเนาะ อย่าว่าให้ผมเด้อ ผมมีจิตดีเนาะบ่ได้ว่าให้ไผ แต่ขอบคุณและกรุณา ขอบคุณที่กรุณาติดตาม ทุกคนเนาะครับที่ติดตามเนาะกับผมเนาะ ช่องดีกินชิม Channel ขอบคุณทุกคนที่ติดตามผม มาพี่น้องมาแซ่บๆ แซ่บ อายะ อายะบอกหอย <laughs> อายะพี่น้อง มามามาพี่น้อง แซ่บๆน้องกัน อันนี้ล่องบาซาบิบาซาบิอีสานมั้ง ขึ้นดังหินเฮือน ภาษาอีสานเฮาก็เอิ้นผักกาดหินเนาะ ภาษาบ้านเฮาก็เอิ้น ผักกาดหิน คันภาษา ไฮโซเนี่ยก็ ภาษาไฮโซเนี่ยก็ นี่ล่ะบาซาบิเพิ่นว่าเกาหลีเนี่ยครับบาซาบิ <laughs> มา จากเกาหลี ก็ญี่ปุ่นเหรอพี่น้องเอ้ย แซ่บคือเก่า แซ่บแซ่บ มาแซ่บแซ่บพี่น้อง โอ้คักเลย บอกหอย บอกหอยหน้า แซ่บแซ่บพี่น้อง ฮะ ยัง ไลฟ์สดอยู่ ครับบ่มีหยังครับอันคือ มาเกี่ยมกัน ครับขอบคุณหลายๆพี่น้อง แซ่บคือเอาพี่น้อง บ่เบิด ดีกินชิมกินบ่เบิดหรอครับ มื้อนี้ ครับผมมื้อนี้ดีกินชิมขอฝาก ติดตามกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe มักกดติดตาม ชอบกดไลค์ มัก กดไลค์ บ่มักก็กดไลค์คือเก่าพี่น้อง บังคับรถ <laughs> เนาะบังคับเอาเลยเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อนี้ดีกินชิมก็ขอ กราบคำว่าสวัสดีครับ